วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชมการแข่งขันแบดมินตันกับทนายความของประเทศสิงคโปร์ หลังจากนั้นเราจะไปกินข้าวมันไก่เจ้าดังที่ Maxwell และปิดท้ายด้วยการเดินชมวัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว ห้ามพลาดเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนเดินเที่ยวสิงคโปร์เป็นวันแรกแบบจัดเต็มเลย ทั้งแลนด์มาร์คสำคัญอย่าง Marina Bay Sands Merlion และก็ Anderson Bridge นะครับ และยังพาทุกคนเนี่ยไปนั่งทานอาหารบุฟเฟ่อร่อยๆริมอ่าวบรรยากาศดีมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถกดดูย้อนหลังได้ใน playlist ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันใน EP สอง กันครับ เช้าวันที่สองในประเทศสิงคโปร์นะครับ วันนี้เองเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าเป็นวันพิเศษจริงๆ เพราะทีมทนายความของไทยนะครับ จะลงแข่งกระชับมิตรกับทีมทนายความของสิงคโปร์ครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะแข่งที่สนามแบดเฟิร์นวิลนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับพวกเราก็เดินทางมาถึงสนามแล้ว ทีมของพวกเรานะครับมาในชุดวอร์มสีฟ้าสดใสเลย เราก็เลยเดินเข้ามาถ่ายภาพหมู่นะครับหน้าบริเวณสนามเนี่ยเพื่อเป็นที่ระทึก เฮ้ยไม่ใช่ เพื่อเป็นที่ระลึกสิ ก่อนที่จะเตรียมพร้อมเข้าคอร์ตครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงที่เฟิร์นวิว วิลเลจแล้วสนามแบดมินตันที่เราแข่งขันวันนี้นะฮะเรามาถึงแล้วแต่ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าเขาเพิ่งจะเปิด หลังจากถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็เดินเข้าไปในคอร์ตครับ แต่ก็ต้องแอบประหลาดใจเล็กๆครับ เพราะว่าพอเราเดินเข้าไปในคอร์ตแล้วเนี่ย สนามที่นี่ติดแอร์ครับ อากาศเย็นสบายมาก เชื่อเลยว่าเล่นแบดได้เต็มที่กว่าที่คิดไว้เยอะแน่นอนเลยครับ แอบบอก คอร์ตที่นี่ติดแอร์ด้วย ก่อนที่จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ ทีมทนายความของไทยเราเองเนี่ยก็จะต้องมีการ warm up และยืดหยุ่นร่างกายเบาๆก่อนที่จะทำการแข่งขันก่อน หลังจากที่เรา warm up เสร็จนะครับ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนของที่ระลึก และทำพิธีเปิดอย่างเป็นกันเองที่สุด เจ้าภาพสิงคโปร์นะครับ ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมากเลยครับ และแล้วเวลาการแข่งขันจริงก็มาถึง แมตช์นี้นะครับอยากบอกทุกคนว่าแข่งขันกันอย่างสนุกและสูสีกันแบบสุดๆ เพราะทีมทนายความของไทยเรานะครับลุ้นกันแบบแต้มต่อแต้ม จนสุดท้ายไทยก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้คะแนนที่เฉียดฉิวที่สุด สิบสองต่อสิบเอ็ด คะแนน เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่เฉียดฉิวและประทับใจมากเลยครับ
โอ้ย ตีไปประมาณเจ็ดเกม เหนื่อยมากเลยครับทุกคน ไปเดี๋ยว เราจะ อาบเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเที่ยงกันนะครับ
และหลังจากที่เราแข่งขันเสร็จกันนะครับ เราก็มาทานข้าวกลางวันกันที่นี่ครับ Maxwell Food Center
คือ ร้านข้าวมันไก่ที่เนี่ยเยอะมาก แต่ไม่ได้อร่อยทุกร้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เมื่อกี้ร้านที่เทียนอร่อย แต่ถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยก็ต้องเสี่ยงดู ว่าจะอร่อยไหมเนี่ยดูรูปก็น่ากิน เนี่ยดูรูปก็น่ากิน
นี่ครับ ได้มาแล้วข้าวมันไก่จากร้านดังใน Maxwell หน้าตาคือดีมากๆ ไก่เนื้อขาวนวลดูฉ่ำแบบสุดๆเลยครับ พอชิมคำแรกต้องยอมรับเลยว่าเนื้อไก่ที่นี่นะครับเขานุ่มจริงๆ ไม่แห้งเลย แต่ข้าวนี่สิ ผมว่ามันยังไม่ค่อยหอมเหมือนที่เมืองไทยอะครับ น้ำจิ้มก็คล้ายๆน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบเปรี้ยวนิดๆ ไม่ค่อยจัดจ้าน ไม่แซ่บเท่าของเมืองไทย แต่รวมๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ใครที่มาเที่ยวสิงคโปร์นะครับ ก็แนะนำให้มาลองครับ จะได้รู้ว่าข้าวมันไก่สูตรสิงคโปร์ดั้งเดิมเป็นยังไง
และตอนนี้ก็ กินข้าวที่ Maxwell Food Court เสร็จแล้วนะฮะ ได้กลับมากินข้าวมันไก่ที่กินไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ
ต้องข้ามทางม้าลายอ่ะ
ใช่ แต่เดี๋ยวตรงนี้คือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พระธาตุเขี้ยวแก้วตรงนี้อยู่หน้าเรานี่เอง นี่นะฮะพระธาตุเขี้ยวแก้ว
วัดพระธาตุเขี้ยวแก้วเป็นวัดสำคัญที่อยู่ในย่าน China Town ของประเทศสิงคโปร์ครับ ตัววัดเนี่ยออกแบบตามสถาปัตยกรรมสมัยของราชวงศ์ถัง ดูวิจิตรงดงามและยิ่งใหญ่ครับ ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนฟันของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลก ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายสำคัญสำหรับผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยวครับ สำหรับวัดแห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศสองพันเจ็ด ซึ่งถือว่าใหม่มากแต่มีความตั้งใจที่จะเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรม และก็พระพุทธศาสนาเนี่ยให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้สามารถเข้าถึงได้ ถ้ามีโอกาสได้มาเดินชมนะครับ จะเห็นทั้งพระพุทธรูปนับพันองค์ ห้องโถงพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ และชั้นดาดฟ้าที่มีสวนลานโพ บรรยากาศนะครับ สงบและร่มเย็นมากๆเลยครับ ใครแวะมาสิงคโปร์ อยากให้ลองมาไหว้พระขอพร ดูงานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานได้ลงตัวแบบนี้สักครั้งครับ
นะฮะแล้วตอนนี้นะครับผมก็เดินมาที่ Chinese อะไรนะ China Town ไม่ใช่ Chinese ตอนนี้เราเดินไปที่ China Town นะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆกับวัดพระธาตุเขี้ยวแก้วนะ ตอนนี้ฝนมามืดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มลงเม็ดเบาๆแล้ว คนก็เลยเดินไม่ค่อยเยอะดีหน่อย
สำหรับ China Town ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ วันที่ผมเดินทางไปเนี่ยฝนตกปรอยๆครับทำให้คนเนี่ยดูบางตากว่าปกติ แต่บรรยากาศของตลาดที่นี่นะครับก็ยังคงคึกคักครับ มีร้านค้าร้านอาหารร้านของฝาก รวมถึงร้านที่ขายของประดับเนี่ยอยู่สองข้างทางเลย กลิ่นอาหารจีนเนี่ยลอยมาแบบหอมมาก เดินไปเดินมาก็มีแต่เสียงพ่อค้าแม่ค้าเรียกให้ไปซื้อของนะครับ ถึงจะฝนตกนะครับ แต่ก็ยังได้ feel ความเป็น China Town เต็มๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่อยู่ใกล้กับวัดพระธาตุเขี้ยวแก้วเลย เดินไม่ถึงนาทีก็ถึงแล้วครับ ใครที่มาเที่ยวที่นี่มาหาของกินที่ย่านนี้นะครับ ก็สามารถแวะไปไหว้พระขอพรหรือถ่ายรูปสถาปัตยกรรมสวยๆต่อได้เลยครับ
นะฮะแล้วตอนนี้นะครับผมก็ทานข้าวเย็นเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ Garden by the Bay ข้างหน้าผมนี่คือแบบสวยมากเลยวันนี้วันเสาร์แล้วก็ดีไปดูดีกว่า สวยไหมเนี่ยดูดิ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟฝั่งนี้
ขอขอต้องให้แชมป์ยังทนายเที่ยวทั่ว
นับหนึ่งสองสามนิ่งก่อนนะครับ ดังๆครับหนึ่งสองสาม
เฮ้
เรียบร้อยครับ
แจ้งให้ทุกท่านทราบถ้าจะไปออกช่องทนายเที่ยวทั่วนะครับ ขออนุญาตไว้ก่อนเลย
ที่นี่คือ Garden by the Bay ครับสวนพฤกษศาสตร์สุดล้ำแห่งสิงคโปร์ที่ผสมผสานเอาเทคโนโลยีกับธรรมชาติเนี่ยได้อย่างลงตัวสุดๆ ใจกลางสวนนะครับ จะมี Supertree Grove ต้นไม้ยักษ์สูงกว่า ห้าสิบ เมตร ซึ่งไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำหน้าที่เหมือนกับระบบนิเวศย่อมๆ คอยดูดซับน้ำฝนแล้วก็ผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ให้กับสวนนี้ได้จริงๆด้วยครับ โดยปกติที่นี่นะครับจะมีการแสดงแสงสีเสียงที่เรียกว่า Garden Rhapsody ครับ ให้ชมได้ฟรีทุกคืนเลย แต่วันนี้นะครับผมมาถึงค่อนข้างดึกแล้ว การแสดงจบไปแล้วครับ เหลือเพียงแค่ไฟประดับที่ยังเปิดให้คนได้เดินชมรอบๆสวนอยู่ บรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่นะครับ อยากบอกทุกคนว่าเหมือนหลุดเข้าไปในหนังไซไฟหรือหนังอย่างอวตารเลยครับ เพราะต้นไม้เหล็กเรืองแสงพวกนี้นะครับ ดูราวกับเหมือนดูดาวดวงอื่นเลย ผสมกับธรรมชาติและก็เทคโนโลยีเนี่ยได้อย่างลงตัวสุดๆครับ จนผมเองเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นและก็ประทับใจมากๆเลยครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวสิงคโปร์นะครับ ผมบอกเลยครับว่าต้องมาเดินเล่นที่ Garden by the Bay สักครั้งนะครับ แลนด์มาร์คไฮเทคแบบนี้หาดูที่ไหนไม่ได้ง่ายๆจริงๆเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆครับ และมองไปฝั่งทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราคือ Marina Bay Sands ครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่เป็นแลนด์มาร์คอลังการที่เหมือนเรือลอยอยู่บนตึกสูงเลย สวยจนทุกคนต้องหยุดถ่ายภาพตรงมุมนี้จริงๆครับ วันนี้ผมพาทุกคนไปแข่งแบดมินตัน ชิมข้าวมันไก่ที่ Maxwell และก็พาไปเดินเล่นที่วัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว ปิดท้ายด้วย Garden by the Bay ครบมากครับสำหรับวันนี้ อี พี สาม ตอนหน้านะครับ จะเป็นตอนสุดท้ายของทริปสิงคโปร์นี้แล้ว ผมจะพาทุกคนไปจัดเต็มเครื่องเล่น Universal Studio แบบแน่นๆ ห้ามพลาดนะครับ แล้วเจอกัน อี พี สาม สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเที่ยวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทริปหน้า ถ้าคุณชอบเที่ยวแบบนี้ คุณก็คือเที่ยวเวอร์เหมือนกันกับผมครับ แล้วเจอกัน อี พี สาม ครับ สวัสดีครับ